อยู่กับผม Artist Gamer กันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเอ่อ จี ที เอ V Online นะครับ มันไม่ออนไลน์นี่หรอก มันเป็นออนไลน์แบบออฟไลน์นะ อ่าสวัสดีสัมภาษณ์คุณฟีนครับ
เปลี่ยนไงวะออนไลน์ กลับมาอีกครั้งมา come on
หน้าเขาไม่เล่นเลยเว้ย
จากเกมในตำนาน
หน้าเขานี่ไม่เล่นเลย
เกมในตำนาน
เอาไปไปไปพาไปไหนครับ
เนี่ยแล้วแต่มัน
อืม มีหัวแตกนะ
แต่เลย กดอันไหนเปลี่ยนกดอันไหนเปลี่ยนอาวุธวะ
ช่างมันเถอะ
เกิดเลิกอาวุธแล้วแล้วเปลี่ยน
งั้นเราไปบินกันดีกว่า
อันไหนนะ
เฮลิคอปเตอร์หามันไม่เอาบิม เพื่อ นั่นไงประเด็นไปคันนี้คันนี้คันนี้ ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยโอ้โห เครื่องบินอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเว้ย ไม่เคยขับ ขึ้นมาขึ้นมา กด G เลย
ฉันยิงใหญ่
G มา
ครับ ทำไมมันไม่ขึ้นทางวะ เออเรียบร้อยละ
ขึ้นมายัง
ไปเลยไปเลยขึ้นละขึ้นละ
ทำไมยังไม่เห็นขึ้นเลย โอเคไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาขึ้นมาด้วย โอเคมาหมดแล้ว โอเค
ใครก็ไม่รู้แหละ
พิมพ์ไปดิเป็นโดดร่ม
แน่นักหนา ว่า
ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงกดพิมพ์กดไหนอ่ะ
T ตัว T
จำจำเปลี่ยนไงวะ จำ
โอเค
จำ J U M P ใช่ปะ
D O D R โดดร่ม
โอ้
<laughs>
นั่นพิมพ์อย่างนั้นก็ไม่บอก
โดดเล่น
กูก็พิมพ์สักคำ
โดดร่ม พร้อมยัง
อ้าว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ
อันนี้เขาเข้าใจเว้ยเขาเข้าใจ โอเค โดดร่ม
ก็ต้องเข้าใจเดี๋ยวว่ามันคือคนไทยอ้าว ออกไปกันแล้วเหรอวะ
ออกไปดิรออะไร
เฮ้ยไปกันแล้วอ่ะออกไปแล้วเหรอ
ไปดิ
บอกเลย
โอเค ปีน ปีนอยู่ไหน
อ้า ว นี่กูอยู่ไหนเนี่ยกูไม่บินแล้วกูลืม กูไม่มีแล้ว
โอ้ย
โดดซับผิวโอ้โหกูไม่มี
มันมีลมเหรอ
กูไม่ม
โอี้ อะไรกัน
กูไม่มีแล้ว
มาสมาร์ทแมนเลย กดยิบมีพลเหมือนเดิมเลย
กูลืม
เดี๋ยวมันก็มา ต้องไปโดดใหม่ใช่ไหมเนี่ย สรุป
เออ
โอเค
ไม่ทำนะ
ทำเบื้อทำเบื้อ มันฆ่าใคร
กูแล้วใครยิง ใครยิงใครยิงเอ๊ะเอ๊ะมึงยิงกูทำไม ใครมันบอดนะ
ก็ด่าเลยไปยังเป็น กดกดคลิปยังออกมายัง
แล้วนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะพาไปเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เอ้ยไม่ใช่ เอ่อหาแป๊บ หาก่อน มันคืออันไหนอะลืม อ๋ออันทหารทหารป่ะ มันลืมอ่ะนะ อันไหนเนี่ยไหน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  อ๋อเนี่ย ฟินมา ฟินฟิน มานี่
อยู่ไหนอะ
คอปเตอร์ อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันตัดเสามันตัดเสา
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นโอ้โอ้กูติดบั๊ก
โอเคขึ้นมา อาโอยูออนไลน์
มา
อีกรอบหนึ่งนะครับ
เรียบร้อย เอ้า ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ขึ้นมาขึ้นมา โอเคขึ้นมาได้หนึ่งแล้วครับ นั่งหลังเลยฟินนั่งหลังเลย
เอาแป๊บ
รออยู่คนเดียวขึ้นมายังไป <laughs> วันนี้จะไปโดดร่มไกลๆเลยนะฮะผมจะพาซิ่งด้วยพร้อมยัง
โอเค แล้ว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะโอ้โห
เร็วไหมเร็วปะ นี่ขึ้นมาอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกูก็ติด ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ฮะขึ้นอยู่แต่ทำไมไม่เห็นไม่เห็นชื่อแล้วอ่ะ
เอากูอยู่เฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นดิอาชีพ
อะไรเหรอ
นี่มึงโดดกันแล้วเหรอ
เปล่านี่
แล้วมึงลงทำไมอ่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยโดดไปหา เดี๋ยวโดดไปแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงโดดกันแล้วเหรอ
โดดมาแล้ว
เอ้าก็ไม่บอกกู เผื่อเอาอีกแล้วกู
เดี๋ยวตามไป
โอ้ยตาย ทำลายล้างเมืองกันอยากทำลายแล้วน่ะ
อ๋อเอาจริงดิ
เออ
อยู่ไหนอะ
เตรียมปืนเรียบร้อยเดี๋ยว
จะทำอะไร
กระสุนระเบิดนี่คนไหนวะ
ล้างเมืองเนี่ย
กระสุนระเบิดคนไหน
ไม่รู้
ไม่รู้จริงดิ
จริงดิ
กระสุนระเบิด
ผมกล่าวไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้นะฮะเขาเรียกอะไรอ่ะ อีผมไม่รู้ว่ามันจะหยุดอัดเมื่อไหร่นะช่างโอ้ใจเย็นใจเย็น ฟินเราแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวเหอะ
อืมอืม ฟินอยู่ทางไหนเนี่ยอยู่ทางไหนเนี่ยฟิน
มา ตรง ว้ามากูเลย
เอ้ยมีคนมาอีกแล้ว
กูถึงกระตุกหนักนี่ไง แม่งมากันเยอะเหลือเกิน
อ่าไหนฟิล์มมาดิ ถืออะไรเนี่ย
มาดิ เห็นไหมกูถืออะไร
อืม ถืออะไรถืออะไร
รถ ไฟรถไฟ
ถืออะไรเฮ้ย
รถไฟ
อย่าถืออะไร
รถใครวะ
งานนี้ได้รู้เรื่องแน่ เอาน้ำมันไป เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมกูถืออะไร
<laughs> กระโดดหลบ เอาไปกิน เอาเอาเอา ก็เอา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 
กระสุนระเบิดกดไหน
ไม่บอกเว้ย เออบอกไอ้ของเลื่อนรถป่ะเลื่อนรถป่ะ
อะ
เลื่อนรถป่ะ
ต้องขึ้นหรอก
เลื่อนรถไหม
ต้องขึ้น
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
<laughs> ดูหน้าดิหมดรู้เลย ไอ้แดงอะ
มึงเล่นอะไร
เฮ้ยมีคนโคตรเยอะเลย ทีมคอมฟอร์มไทยแลนด์
เยอะ
ถ้าเราไม่มาเล่นมันก็ไม่มาเล่น
เยอะ
เอ้ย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  ฟินของฝาก
เออ มึงแม่งทำไมมึงรอดวะ
<laughs> ของฝาก
กูคนเดียวที่ไม่รอด
ของฝาก จากอิตาลี
โอ้โห
เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวกูมา
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไปหานี่เดี๋ยวมา ใครเนี่ยวันดีเจเออ เรียบร้อยครับ เฮ้ยนี่ใช่ไหมเนี่ย ทางฟรีนะครับ อาร์ แอล ดี นะฮะ เฮ้ยยังไง เฮ้ยทำไมต้องนิ่งอย่างนั้นล่ะนาย อ๋อเดี๋ยวมา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็น เอ่ยถือว่าแจ่มเหมือนกันนะ เซิร์ฟออนไลน์นะครับแต่ว่า สำหรับคนไทยนะครับ ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เวลา เอ้ยที่วิธีทำนะครับไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครอยากเล่นอย่าลืมนะครับ เอ้ยใครชอบคลิปของผมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ Artist Gamer ต้องขอลาไปจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ